ครับ สวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ หน้างานกันอีกแล้วนะครับช่วงนี้ก็เรียกว่าเดินทางไปไหนก็สบายหน่อยนึงนะครับเพราะว่า แต่ว่าท่านที่ไม่ได้อยู่กับหน้างานแบบนี้ก็ต้องลดการเดินทางนะครับเพื่อความปลอดภัยอยู่ที่บ้านครับแต่ว่าสำหรับผมนั้นเราอยู่กับ วัสดุเราอยู่กับหน้างานนะครับก็ยังหยุดไม่ได้นะครับยังไปแต่ก็ปลอดภัยด้วยการใส่หน้ากากนะครับใส่หน้ากากไว้ไม่ได้บอกว่าใส่หน้ากากเข้าหากันนะครับแต่เป็นการใส่หน้ากากเพื่อความปลอดภัยและที่นี่ครับ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่มาอยู่กันที่หน้างานนะครับก็เป็นหน้างานของทีมงานวุฒิสร้างบ้านนะครับวุฒิสร้างบ้านนั้นนะครับก็เป็นการทำงานนะครับในสไตล์ของวุฒิสร้างบ้านเขาก็จะมีความ ละเอียดมีความประณีตในการใช้งานนะครับ ที่นี่นะครับทีมงานวุฒิสร้างบ้านเป็นคนดูแลแล้วก็มีทีมงานช่างที่ทำอยู่ที่นี่เดี๋ยวเราก็คุ้นเคยนะครับจะไปดูครับมาตรฐานในการทำงานของวุฒิสร้างบ้านตั้งแต่อันแรกครับ นี่มาหน้าบ้านเลยนะครับที่เห็นเป็นท่อนะครับท่อที่ใช้นั้นเขาจะใช้เป็นท่อPPR นะครับ คือท่อ PPR ที่ใช้ในการ เดินภายใน อาคารหรือนอกอาคารนะครับถ้าเป็นท่อเก่ามีอยู่แล้วก็ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นท่อใหม่เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นท่อ PPR นะครับในการเดินส่วนหน้าบ้านนะครับ ส่วนนี้ก็ใช้เสาเข็ม นะครับเป็นเสาเข็ม Foam นะครับเข็ม Foam ที่นี่ก็ยังคงเป็น EPSF Foam นะครับตามมาตรฐานที่เราทำกันไว้กับอาจารย์สำเริงฤทธิ์พริ้งนะครับ ที่เป็นเสาเข็ม Foam นะครับแต่มาตรฐานในการทำงานของวุฒิสร้างบ้านนะครับก็จะมีการใช้นี่ครับ นอกจากมีเสาเข็ม Foam แล้วเขาก็จะมีในส่วนของที่เป็นเหล็กนะครับผูกเป็นหัวตะกร้อก่อนที่จะมีการเทคอนกรีตนะครับเขาก็จะมีการผูกหัวตะกร้อเพื่อที่จะหุ้มไว้ที่หัวเสาก็เหมือนกับทำเสาเข็มปกติทั่วไปนะครับเปลี่ยนจากเสาเข็มคอนกรีตเสาเข็มหกเหลี่ยมมาเป็นเสาเข็ม Foam นะครับเพื่อเป็นการปรับพื้นลดการทรุดตัวนะครับต้นหนึ่งก็รับน้ำหนักได้ประมาณ300กิโลนะครับเพราะว่าเสาเข็ม Foam ต้นนี้นะครับกว้าง30คูณ30นะครับแล้วก็ยาว66เซน นะครับในการทำงานนี่นะครับมาตรฐานการทำงานก็เป็นทีมพิทิศนะครับทำอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่นี่นะครับส่วนภายในบ้านที่เราไปดูนะครับก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการใช้ท่อนะครับก็จะเป็นท่อPPR นะครับมีเครื่องเชื่อม นะครับ ร้อยต่อท่อนะครับเป็นอ๋อนู่นครับเครื่องเชื่อมคนถือไปนู่นครับนะครับนี่คือเครื่องเชื่อมท่อนะครับเป็นการเชื่อมท่อ PPR เข้าด้วยกันนะครับเอาไปเชื่อมไหนอะ อ๋อไปเชื่อมห้องน้ำอยู่ข้างบน นะครับ ใต้บ้างกลางบ้างนะครับ เอา แล้วมาอยู่นี่เอ้ามาเจอกันที่นี่อีกแล้วดูดิโอ้นี่เนี่ยทีมคุณหน้าคุณตานะครับถ้าท่านตามผมไลฟ์อยู่บ่อยๆนะครับส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของ เดิมเป็นพื้นโล่งๆนะครับตอนนี้ก็เสริมด้วยเหล็กนะครับเสริมเหล็กเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็วางแผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับอยู่เดี๋ยวเราไปดูข้างบนดีกว่านะครับว่าเขาทำอะไรกันยังไงนะครับส่วนห้องนี้ก็ปูกระเบื้องนะครับกำลังปูเก็บนะครับปูกระเบื้องด้วยกาวซีเมนต์ TOA นะครับในการปูแล้วก็ใช้งานที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูข้างบนกันนะครับ นี่ กำลังขึ้นไปอยู่ข้างบนไปดูว่าเขาทำอะไรอยู่ข้างบนนะครับนี่เป็นส่วนของหน้างานนะครับหน้างานของ ทีมงานวุฒิสร้างบ้านนะครับ นี่ครับ กำลังต่อท่อนะครับนี่เป็น เครื่องอุปกรณ์เชื่อมนะครับเป็นการเชื่อมท่อ PPR นะครับ ซึ่งเป็นการต่อท่อเพิ่มเข้าไปนะครับในส่วนนี้ตรงผนังนะครับผนังนี้ก็ปูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโดยใช้กาวซีเมนต์ TOA นะครับแล้วส่วนนี้นะครับก็มีการเสริมซ่อมเสริมนะครับเห็นไหมครับว่าส่วนหนึ่งนะครับมีปูนระเบิดเหล็กเป็นสนิมปูนระเบิดนะครับอันนี้ก็เป็นทีมงานของพิทิศนะครับก็ซ่อมเก็บงานตามปกตินะครับตามจุดต่างๆคือแปลงสนิมเหล็กแล้วก็ทาด้วยอีพ็อกซี่ประสานคอนกรีตแล้วก็ฉาบซ่อมด้วยปูนซ่อมโครงสร้างนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันตอนนี้เดินสบายเลยครับเพราะว่าเมื่อกี้จากข้างใต้นั้นพื้นตรงนี้เดิมนะครับพื้นตรงนี้ที่เห็นนี่ครับเดิมมันเป็นพื้นโล่งๆนะครับตอนนี้ก็ ทำเหล็กเป็นคานนะครับแล้วก็วางแผ่นพื้นเทคอนกรีตข้างบนเป็นเหมือนกันนะครับส่วนด้านบนที่ท่านเห็นนะครับนี่คือในส่วนของแผ่นนะครับ เป็นแผ่น อิฐบล็อกที่เขาปูไว้สมัยโบราณนะครับด้านนี้นะครับยังไม่ได้ทาสีด้านนี้ก็เป็นการทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำให้สีนั้นสวยขึ้นนะครับไม่ดูเป็นบล็อกธรรมดาไปนะครับก็มีการทาสีซึ่งเดี๋ยวทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการทาสีภายในนะครับในการตกแต่งนะครับในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเราตามขึ้นไปดูชั้นบนนะครับชั้นบนว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับอันนี้ขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับเดี๋ยวไปดู ชั้น3กันนะครับในการทำงานก็นี่มาที่นี่นะครับก็มาดูการทำงานของทีมงานวุฒิสร้างบ้านอยู่ที่นี่นะครับ นี่ครับนี่ชั้นบนนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของชั้นนี้นะครับนี่ครับสีที่ใช้ก็เป็นสี POA Super Shield นะครับที่นี่ใช้สี POA Super Shield นะครับแล้วก็พื้นนี้ก็เป็นพื้นที่ทำระบบกันซึม แล้วก็มีการปูกระเบื้องนะครับโดยใช้กาวซีเมนต์นี่แหละครับนี่ครับข้างบนก็จะมีการโป๊การเก็บก่อนนะครับทาสีแล้วก็มีโป๊เก็บนะครับส่วนห้องนี้ก็ปูกระเบื้องเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เป็นการต่อท่อนะครับ ต่อท่อน้ำนะครับ นี่ห้องหนึ่ง นี่นะครับเดิน นี่ก็อีกชั้นหนึ่งนะครับขึ้นข้างบนอันนี้ขึ้นข้างบนหลังคาแล้วนะครับด้านโน้นก็จะขึ้นไม่ได้แล้วนะครับอ่ะเราลงไปข้างล่างกันนะครับ อันนี้ห้องฝั่งนี้นะครับที่ทีมงานทำอยู่นะครับส่วนนี้เดี๋ยวผมให้ท่านดูส่วนนี้นะครับว่าที่เห็นนะครับนี่นะครับ นี่คือส่วนนี้ที่เทพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคือพื้นที่เห็นนี้นะครับนี่คือเทเสร็จเรียบร้อย นะครับพื้นชั้นนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินลงไปพร้อมกันเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวได้ดูกันว่าข้างล่างนั้นที่เขาทำนั้นเสริมแบบไหนนะครับจากพื้นที่เป็น โล่งนะครับตอนนี้ก็เป็นพื้นที่ใช้งานได้สบายเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการเดินมาให้ดูแบบต่อเนื่องนะครับนี่นะครับนี่เห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับเสริมด้วยเหล็กบีมอย่างดีเลยนะครับเสริมด้วยเหล็กบีมแล้วก็วางแผ่นพื้นนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเหล็กบีมเห็นไหมครับว่าเหล็กบีมนั้นนอกจากทาสีกันสนิมเสร็จแล้วเขาก็จะมีการทาสี น้ำมันนะครับให้เป็นสีเทาก็จะได้ สวยงามนะครับแล้วก็มีความคงทนในการทาสีนะครับอ่ะนี่คือจากห้องนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งซึ่งอันนี้จะเป็น2ห้องติดกันนะครับ นี่นะครับเห็นทีมงานนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทักทายพี่ทิศกันสักนิดนึงดีกว่าสวัสดีครับพี่ทิศ
สวัสดีครับ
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 นี่ครับพี่ทิศก็เป็นไงพี่อยู่ที่นี่กี่เดือนแล้วเนี่ย
เข้า4 เดือนแล้วครับ
4 เดือนนะ ปัด
ที่ได้กะ2 เดือน
พี่กะ2 เดือนนี่เนี่ยครับงานรีโนเวทมันก็จะ บางทีมันมีอะไรที่ไปเจอในสิ่งที่เราอาจจะไม่คาดคิดนะครับในส่วนนี้นะครับอ่ะทักทายพี่ทิศพี่ทิศก็จะเป็นทีมงานของวุฒิสร้างบ้านนะครับแกรับหมดนะครับทำกับวุฒิสร้างบ้านทำกับคณากรบ้านโฟมนะครับอยู่นะครับก็เป็นการทำทั้งบ้านโฟมก่ออิฐฉาบปูนเทพื้นปูกระเบื้อง ทำกันซึม ฉาบปูนซ่อมโครงสร้าง ไม่มีอะไรที่พี่ทิศทำไม่ได้นะครับขอให้บอกพี่ทิศทำได้หมดจริงไหม
จริงครับ
นี่แหละครับเขาเรียกคนก่อสร้างนะครับอย่างเรื่องโฟมเมื่อก่อนไม่เคยทำครับแกนั่งอธิบายแกแป๊บเดียวนะครับทำ2 คนทำหลังคาตั้ง 300-400 ตารางเมตรทำกัน2 คนเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ได้ปีนหลังคา ไปดูกับพี่ทิศที่ปราจีนบุรีนะครับฝากคิดถึงป้าบางออนด้วยนะครับอ่ะขอบคุณครับพี่ทิศเดี๋ยวผมไปเดินไล่ชมข้างในก่อนนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของอาคารนะครับที่เป็นการปรับปรุงอาคารที่นี่นะครับแล้วก็การทำงานนะครับสีที่ใช้นี่ครับวันนี้นะครับจริงๆมาวันนี้นี่ วุฒิสร้างบ้านสั่งสีครับสี TOA ครับวันนี้มาส่งสี TOA ที่นี่นะครับก็ใช้ TOA Super Shield ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับว่า เหมือนกันนะครับที่ทำงานที่ใช้งานนะครับก็จะวางแผ่นพื้นแล้วก็วางคานนะครับแล้วนี่ก็ในส่วนของสีที่ทาไปแล้วบางส่วนนะครับเห็นไหมครับเห็นทั้งนะครับเป็นหลักฐานอยู่ที่นี่นะครับในการทำงานอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ ไหนๆก็มาแล้วให้คุ้มกับการเดินทางนะครับวันนี้เดินทางสบายวันนี้หลายที่แล้วนะครับเมื่อเช้านี่ เมื่อเช้าไปมา3ที่ช่วงเช้านะครับช่วงบ่ายก็ไป ลูกค้าสั่ง ปูล็อก1ชุดนะครับผมก็วิ่งไปส่งให้สบายเลยที่ นิ่มเอ็กเพรสนะครับอันนี้ก็เหมือนกับฝั่งนู้นนะครับอันนี้ก็พื้นเหมือนกับฝั่งนู้นนะครับเทพื้นเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองไปดูดาดฟ้าว่ามีเห็นส่วนไหนบ้างนะครับก็ บ่ายนี้ก็ไปส่งปูล็อก1ชุดไปลาดกระบังนะครับแล้วก็แวะมาส่งสีให้คุณวุฒิสร้างบ้านนะครับที่นี่นะครับ นี่แหละครับ นี่ครับ นี่เดี๋ยวนะครับให้ดูส่วนนี้ดีกว่าครับเป็นส่วนที่วันก่อนมาถ่ายคลิปทำระบบกันซึมที่นี่นะครับเราไปดูครับ นี่นะครับนี่คือพื้นที่ ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีการทำระบบกันซึมเห็นระบบกันซึมไหมครับว่านี่ครับซีเมนต์ทากันซึมนะครับขึ้นมาถึงขอบข้างบนนะครับที่เขาทาซีเมนต์ทากันซึมไว้นะครับ นี่ครับขึ้นมาถึงขอบด้านบนนี้นะครับ ที่ทาด้วยซีเมนต์ทากันซึมไว้นี่อันนี้จะเห็นชัดนะครับ ก็ใช้ซีเมนต์ทากันซึมของ TOA 237 ซีเมนต์ membrane นะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีส่วนนี้ครับ วันนี้คงไม่ได้ปีนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะหาวิธีถ่ายขึ้นไปให้ดูนะครับ ว่านี้เป็นส่วนหนึ่งที่ ทาด้วย TOA นะครับ TOA PU Waterproof นะครับเป็นการทา ระบบกันซึมด้วย TOA PU Waterproof ไว้อยู่ ข้างบนนะครับ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูข้างบนนี้นะครับนี่ดูก่อนนะครับข้างบนนั้นคือเป็นระเบียงนะครับเป็นระเบียงส่วนที่ รับน้ำนะครับแล้วก็ส่วนนั้นแหละคือส่วนที่เราทำระบบกันซึมด้วยTOA PU Waterproof นะครับซึ่งวันก่อนผมก็ปีนป่ายจากนั่งร้าน ขึ้นไปถ่ายอยู่แป๊บเดียวนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างเสี่ยงนะครับเนื่องจากว่าถ่ายด้วยนะครับแล้วก็ ถ่ายด้วยแล้วก็ ดูด้วยอธิบายด้วยถ่ายคลิปด้วยนะครับก็เลยทำให้ ผมก็เลยปีนแบบไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยว นะครับอาจจะสั่นไหวนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะยื่นไปให้ท่านได้ดูกันนะครับว่า นะครับปุ๊บ นี่นะครับนี่ก็เสี่ยง <laughs> เสี่ยงเดี๋ยวต้องเสี่ยงเดี๋ยว iPad มันจะหล่นนะครับนี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับที่เห็นนะครับนี่คือในส่วนของ ระเบียงนะครับที่ออกไป ด้านนอกนะครับระเบียงด้านนอกที่ท่านเห็นนี้นะครับก็คือระเบียงที่มีการทาด้วย TOA PU Waterproof นะครับเป็น PU สูตรน้ำนะครับเป็น PU สูตรน้ำที่TOA นะครับเป็น PU สูตรน้ำ TOA ที่ทาบนระเบียงได้นะครับซึ่งเวลาทานั้นเราก็จะทายกขอบขึ้นไปด้วยนะครับการทาหมายถึงว่า 1ทำความสะอาดพื้นผิวนะครับหลังจากนั้นก็ทา PU นะครับหลังจากทำความสะอาดพื้นผิวล้างให้สะอาดนะครับถ้ามีรอยแตกก็ซ่อมรอยแตกร้าวก่อนนะครับแล้วตามขอบนั้นก็ยิงด้วยโพลิเมอร์หรือTOA PU นะครับที่เป็นชนิดหลอดแล้วเวลาทาก็ทารอบที่1ส่วนตามขอบนั้นเราก็จะมีเสริมตะข่ายไฟเบอร์นะครับแล้วก็ทาอีก2รอบนะครับเป็นการทำระบบกันซึมโดยใช้ TOA PU ทุกรูปนะครับนี่คือส่วนหนึ่งที่ท่านเห็นนะครับก็เป็นส่วนที่ วันนี้นะครับผมอาจจะขึ้นไม่ได้ขึ้นไปนะครับแต่ว่าให้ท่านได้เห็นว่านี่คือส่วนหนึ่งของการทำระบบกันซึมบนดาดฟ้านะครับก็ใช้ TOA PU ทุกรูปใครที่สนใจก็สอบถามมาที่เบอร์ผมได้ครับ 0917893563 นะครับ 0917893563 หรือที่ Line @สัญชัยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้ท่านได้ติดตามกันนะครับในส่วนนี้นะครับเผื่อใครที่สนใจนะครับก็ สามารถที่สอบถามมาที่เบอร์ผมได้นะครับ และนี่ครับแล้วก็นี่คือส่วนหนึ่งที่ให้ท่านได้เห็นนะครับว่าคือส่วนที่อยู่ข้างบนนะครับที่ ผมส่องขึ้นไปเมื่อกี้นะครับก็คือบนดาดฟ้าตรงส่วนนี้นะครับปกติถ้าจะขึ้นไปก็ต้องปีน นั่งร้านนะครับปีนนั่งร้านตรงส่วนนี้นะครับขึ้นไปวันนั้นที่ขึ้นไปถ่ายนะครับก็ปีนถ่ายอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นการทำระบบกันซึมโดยใช้ TOA PU Waterproof นะครับเป็น PU สูตรน้ำ จาก TOA นะครับก็ทั้งหมดนะครับผลิตภัณฑ์ TOA หลายๆตัวนั้นก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป Modern Trade นะครับหรือไปที่มิสเตอร์เพนท์เมืองนนท์บ้านโฟมสีเมืองนนท์ช่างรู้คู่บ้านนะครับมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ TOA ทั้งเครื่องผสมสีนะครับสีเทจากเครื่องผสมสี TOA PU Waterproof กาวซีเมนต์กาวยาแนวนะครับสีน้ำมันต่างๆนะครับก็จะมีรวมทั้ง skim coat นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูกันนะครับว่าตอนนี้ TOA นั้นเขามี skim coat นะครับเป็น skim coat ทั้งสีขาวแล้วก็สีเทานะครับซึ่ง วันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากวุฒิสร้างบ้านนะครับที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่สั่งนะครับ วันก่อนก็มีท่านหนึ่งนะครับก็มาสั่ง TOA skim coat นะครับไปใช้ในการก่อสร้างนะครับที่นี่ก็จะมีการแต่งผิวนะครับแต่งผิวเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ใช้งานนะครับ ในการทำงานนะครับแล้วก็ใช้ TOA skim coat นะครับในการตกแต่งนะครับนี่ผมแอบเก็บอีกนี่นะครับ นี่นะครับปุ๊บ นี่ นะครับบัวครับเก็บบัว แอบเก็บบัวนี่ครับเปรียบเทียบบัวจาก เอามาให้ วุฒิสร้างบ้านปรับปรุงบ้านที่นี่รีโนเวทนะครับเดี๋ยวลองไปดูนะครับลองไปดูว่าข้างล่างนั้น เป็น skim coat นะครับที่ วุฒิสร้างบ้านใช้แล้วก็ ทีมพิทิศนะครับก็จะเป็นคนที่ใช้นะครับ เมื่อกี้เห็นแกแบกมานะครับสงสัยแกแบกเอาไปหลบไว้ตรงไหนนะครับ หาก่อนนะครับหาก่อน แต่ก่อนไปเจอ skim coat นี่ครับ หลักฐานถังที่ใช้นะครับ TOA PU Waterproof นะครับก็ใช้ผลิตภัณฑ์หมดก็เอามาใช้เก็บน้ำในห้องน้ำได้นะครับใช้ประโยชน์ได้นะครับนี่เห็นไหมครับนี่คือของที่ใช้อยู่เป็นหลักฐานนะครับ TOA Super Tile นะครับสีที่ใช้ นะครับบัวครับนี่ครับบัวที่ใช้ในการตกแต่งบ้านนะครับ วุฒิบ้านโฟมก็เลือกใช้บัวจากของอาจารย์สำเริงฤทธิ์พิงค์นะครับนี่เป็นบัวจากอาจารย์สำเริงฤทธิ์พิงค์บัวรุ่นใหม่นี่นะครับ ก็จะผิวเรียบเนียนขึ้นนะครับในการทำงานก็จะง่ายขึ้นนะครับโดยใช้บัวรุ่นใหม่นี่แหละครับจาก บัวของอาจารย์สำเริงฤทธิ์พิงค์ของเรานั่นเองนะครับ ส่วนนี้สีนะครับส่วนกาวซีเมนต์นะครับนอกจากกาวซีเมนต์ที่เป็น ทีวีซูเปอร์ไทย ทีวีโปรไทยแล้วนะครับนี่ครับทีวีพรีเมียมไทยนะครับกาวซีเมนต์ถุงสีทองนะครับก็จะเป็นกาวซีเมนต์ที่ใช้ในการปูกระเบื้องใหม่ครับกระเบื้องเก่าได้อย่าง ทนทานนะครับ อ๋อเจอแล้วครับเจอแล้วครับนี่เจอหลักฐานพิทิศแล้วนะครับพิทิศแอบมาซ่อนไว้ที่นี่เองนะครับนี่ครับ เป็น skim coat นะครับ skim coat จากปูน skim coat จากทีวีนะครับทีวี skim coat นะครับก็มีสีขาวแล้วก็สีเทานะครับแล้วนี่ก็เป็นที่ OA พรีเมียมไทยกาวถุงสีทองใช้สำหรับปูกระเบื้องใหม่ทับกระเบื้องเดิมนะครับแล้วก็ skim coat ใช้อยู่ที่นี่อ้าวสวัสดีครับพี่โหนงคุยแบบโหนงทกก่อนสร้างนะครับรอพี่โหนงใช้ ของจากบ้านโฟมสีเมืองนนท์เยอะๆนะพี่โหนงเดี๋ยวผมมาไปไลฟ์ นะครับคือไปเนี่ย <laughs> ไม่ได้ไปไลฟ์โดยเฉพาะนะครับตอนนี้จริงไปส่งของทีไรก็ได้ไลฟ์ทุกทีนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ตามไปไลฟ์ของวุฒิสร้างบ้านเพราะว่าพอแกสั่งของทีผมไว้ส่งทีหนึ่งก็ได้ไลฟ์ทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่แหละครับพูดไปก็แมสมันก็หล่นลงมาเรื่อยเลยครับพูดไม่หยุดนะครับผมต้องเปลี่ยนแมสทุกวันเพราะว่าพูดไม่หยุดนะครับพูดเยอะแล้วก็นี่ครับบัวของอาจารย์สำเริงของเรานั่นเองนะครับอาจารย์สำเริงก็มีบัวรุ่นใหม่นะครับเป็นบัวโฟมนะครับเบาไหมยกแค่นี้นะครับได้ง่ายสบายนะครับหรืออย่างเงี้ยนะครับเนี่ยบัวยกมัดเห็นไหมครับว่ายกมัดแบบนี้ยกคนเดียวได้สบายลองเป็นบัวปูนนะครับยกไม่ได้นะครับหนักครับแต่วันนี้ก็เป็นบัวที่ใช้งานนะครับอันนี้ก็เป็นเศษผมก็ เช่นเคยครับไปแล้วก็แอบไปเก็บของเขามานะครับผมไม่เป็นไรนะครับบอกวุฒิ อะไรบอกวุฒิ สร้างบ้านนะครับแอบเก็บบัวไปใช้สวัสดีครับพี่ประยนต์โอ้พี่ประยนต์นี่ก็โอ้วันนี้ขอบคุณคนที่ติดตามนะครับมือหนึ่งทั้งนั้นเลยนะครับ พี่ประยนต์นี่ก็เป็นมือพระการนะครับมือหนึ่งเรื่องของการ ทำงานก่อสร้างนะครับโดยเฉพาะการตกแต่งผนังให้เป็นลายปูน Loft โดยที่ไม่ต้องใช้ปูน Loft สำเร็จรูปลายอะไรก็ได้ที่มันยาก นะครับ ไม่เคยผ่านมือ พี่ประยนต์ไปได้นะครับทุกอย่างที่บอกนะครับแกสามารถทำได้เกินด้วยนะครับเกินความคาดหมายนะครับ เขาเรียกว่าเนี่ยมือประการมือหนึ่งในการตกแต่งนะครับส่วน พี่โหนงนะครับคุยแบบโหนงทกก่อนสร้างนี้ผมชอบมากเลยนะครับตอนนี้ติดตาม แบบบ้านที่แกทำมานี่นะครับผมกำลังจะเป็นก๊อปปี้นะครับเอาแบบของแก มาโชว์ที่ร้านนะครับ เพราะจริงๆผมกำลังจะทำบ้านแบบนี้นะครับสักหลังหนึ่งยังไม่ได้แค่จับนะครับยังไม่ได้ทำสักทีหนึ่งนะครับจะมาติดไว้โชว์ที่บ้านโฟมสีเมืองนนท์เวลาใครมานะครับที่ช่างรู้คู่บ้านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับก็คงวันนี้คงไลฟ์กันพอประมาณพอหอมปากหอมคอนะครับเดี๋ยวรีบกลับเพื่อรถติดนะครับเพราะวันนี้วิ่งมารถไม่ติดสบายๆนะครับอ่ะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราดูกันนะครับ นี่นะครับก็ ยังไม่เลิกงานนะครับทีมงานพิทิศก็ยังคงมุ่งมั่นทำอยู่นี่ผมแอบขโมยบัวที่ตัดกลับบ้านนะพิทิศ นี่นะครับนี่ครับแอบขโมยที่ตัดกลับบ้านนะครับเอาไปใช้ เราไม่ยอมตัดที่ร้านเพราะมันเสียของนะครับก็เลยขโมยของวุฒิสร้างบ้านไปใช้แทนนะครับนี่ก็เป็น ทีมงานนะครับที่กำลังปรับตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กำลังวางเขาเรียก วางเสาเข็มแล้วก็ผูกตะกร้อผูกแบบนี้นะครับ เหล็กที่เขาใช้เนี่ยครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับเหล็กมอกเหล็กเต็มครับนี่ครับ เห็นไหมครับ สัญลักษณ์มันบอกอยู่นะครับรุ่น นะครับนี่ครับ เหล็กเส้นแค่นี้ก็ใช้เหล็กเต็มนะครับไม่มีที่ใช้เหล็กไม่ได้มาตรฐานนะครับและนี่คือมาตรฐานของวุฒิสร้างบ้านครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับติดตามแล้วก็โทรเข้ามาพูดคุยกับผมได้ครับ 0917893563 หรือที่ Line @สัญชัยนะครับช่างรู้คู่บ้าน 025264073 0917893563 หรือที่ Line @สัญชัย